กับฮีโร่เดโวนะครับและเดโวคาราฟ้าเนี่ยตอนผมลงคลิปไปมีคนบอกว่าถ้าใช้คาถาฟ้านะครับกินเข้าไปใช่ไหมแล้วกด skill 2เนี่ย มันจะโดน damage ด้วยเดี๋ยวเรามาลองให้ดูนะครับว่ามันโดนหรือเปล่า skill ulti มันเนี่ยคือมันจะถ้า skill คาถาฟ้านะครับเวลากดอมไว้เนี่ยมันจะอยู่ในกระเพาะนะครับ 4.5 วิมันจะเบากว่าการกัดนะครับซึ่งถ้าการกัด skill R ปกติเนี่ยมันจะแค่ 3 วินะครับมันจะห่างกัน 1.5 วิแต่ว่าเวลาใครกด BKB อะไรเงี้ยมันจะถูกหยุดเวลาไว้เลยนะมันก็มีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันซึ่งแพนด้าเนี่ยเลือดนะครับ 2,373 นะครับเดี๋ยวมากด ulti ธรรมดาก่อน 4.5 วิ แพนด้าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,780 นะครับ1,780 เปิบ skill 2แล้วนะครับ เดี๋ยวกัดจังหวะตอนออก เท่ากับว่าไม่โดน damage skill 2นับและเหมือนจะเบาลงด้วยประมาณ 20 นับพอตอนนี้เหลือแค่ 1,810 ก็ประมาณนี้คือมันอมเข้าไปข้างในใช่ไหมแล้วพอเรากดตดเดโวเนี่ย skill 2อ่ะคือมันปล่อยจากภายนอกนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวกับโดนกัดนะครับเอาง่ายๆเลยว่ามันไม่สามารถโดน skill damage 2ได้เกมสำหรับการสงสัยก็ไขข้อสงสัยแล้วนะครับจริงๆมันก็ตรงตัว มันไม่สามารถสร้างความเสียหายได้นะครับ skill 2เวลาเรากดดีเข้าไปนะครับก็ตามนั้น